สวัสดีครับ ราชอาณาจักรไทย มีเมืองหลวงชื่อกรุงเทพมหานคร ประชากรประมาณ 67 ล้านคน นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ หรือประมาณ 95% ของประชากรทั้งหมด ภาษาทางการ ภาษาไทย ดอกไม้ประจำชาติ ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ สกุลเงิน บาท ประเทศไทยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 50 ของโลก และมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 20 ของโลก ธงชาติไทยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าธงไตรรงค์ มีความหมายถึง 3 สถาบันหลักของประเทศ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ สีทั้ง 3 นี้คือที่มาของชื่อธงไตรรงค์ ซึ่งไตรแปลว่า 3 รงค์แปลว่า สี ธงไตรรงค์ถูกนำมาใช้แทนรูปช้างเผือกในสมัยรัชกาลที่ 6 ลักษณะของธงชาติไทยนั้นมีความคล้ายคลึงกับธงชาติคอสตาริกาในทวีปอเมริกากลางมาก ต่างกันที่เรียงแถบสีธงชาติสลับกันเท่านั้น
Raise our flag, high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are bonded as one, looking out to the world. For peace, our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of ASEAN. Ba-da-da-da. Ba-ba.